เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
สวัสดีค่ะ มื้อนี้จะต้มซั่วไก่บ้านค่ะ
ต้มซั่ว
ต้มซั่ว ต้มซั่ว
โอ้ต้มซั่วไก่บ้านบ่
จ้ะ
นี่ไก่บ้านแท้ๆบ่ครับพี่น้อง
ไก่บ้านแท้ๆ
โอ้นะครับมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูต้มซั่วไก่บ้านนะครับโดยแพรวพราวสาวอิสานครับพี่น้องครับเนี่ยนี่นะครับเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะนะครับมีไก่บ้านตัวหนึ่งนะครับไก่บ้านนี่เฮาสิซื้อเอาก็ได้หรือลักเอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นไก่ลักสิแซ่บครับพี่น้องครับแต่ถ้าเป็นไก่ซื้อก็สิก็แซ่บคือกันแต่ว่าเสียเงินนะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าคันลักไก่เสี่ยงขึ้นบ้านเรือนผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
<laughs> สิไปบ่ล่ะ
ยาก บ่แหล้ว
อืม
ไม่ไปล่ะเนาะ
ได้ไปบ่
ไม่ไปค่ะ
เว้าเรื่องขึ้นเรือนผู้ใหญ่บ้านนี่โอ้ยบ่อยากขึ้นปานใดเดะผู้ข้าก็ได้เนาะ
บ่มัก
แพรวพราวลักไก่สิว่าเนาะ
แพรวพราวรักไก่ติ
<laughs> นี่ครับใส่ไก่โตขนาดบ่อ่อนบ่แก่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ
ไก่ เขาเจ้าเอิ้นไก่สาวเดะซั้น
ไก่สาวนะครับก็ล้างทำความสะอาดแหน่จักหน่อยเนาะเพราะเป็นไก่ตลาดนะครับ
อันนี้ซื้อมาน่ะ
ชำแหละครับพี่น้องครับชำแหละตัดออกซะก่อนชึบต้มเป็นชิ้นใหญ่ๆจั่งซั้นเลยครับพี่น้องครับ
โอ้
เป็นหยัง
ต้มสิเลยติ
<laughs> ต้มสิจับขาหูดรถเป็นหยังฮึแต่แซ่บเด้พี่น้องเนาะ อ่ะนะครับพี่น้องครับได้อยู่ได้กินนะครับช่องแพรวพราวสาวอิสานครับพี่น้องครับในรายการนี้แหละพี่น้องเนาะ
ค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วยค่ะ อย่าลืม
อืมกด ซับสไครบ์ ให้นำแน่
คอมเมนต์มานำ
นะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ปลาแห้งเขาก็ยังขายคือเก่านั่นล่ะนะครับ แต่มื้อนี้เป็นเมนู
เมนูไก่
ไก่นะครับที่แรกว่าสิเอาปลาแตบมาปิ้งกินนะครับกินแต่ปลาเพราะพี่น้องก็สิเบื่อนะครับเนาะ สลับไก่นำแน่
มื้อหน้า มื้อหน้าปิ้งปลาแปบ
ปิ้งปลาแปบ
คลิปหน้า คลิปหน้าบ่แม่นมื้อหน้า ปิ้งปลาแปบ
คลิปหน้าคลิปหน้า
ปลาแปบ ผู้ลางคนก็เอิ้นปลาแตบ
อืม ปลาแตบ
ได้ปิ้งปลาแปบแซ่บดีนักหนา
คือปลาแปบนี่มันสิมี เป็นยามเท่านั้นเด้นะครับมันสิบ่มีตลอดปี
บ่ได้มีตลอดเด้อค่ะ หากินยาก
ล้างไก่ทำความสะอาดซะก่อนครับ สับไก่ดีๆนะครับแต่เครื่องปรุงกันสิมีหยังแหน่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้องเนาะ ซอยข่าครับพี่น้องครับเครื่องปรุง ก็สิมีข่าบ้านที่เราไปขุดมานี่แหละ ข่าอ่อนแน่ๆจักหน่อย ใส่หลายบ่
ใส่หลายอยู่
บอกคุณผู้ชมหน่อย
ใส่พอดีล่ะค่ะ ใส่
ใส่ตามใจชอบ
แล้วแต่ผู้ใดมัก มักกินข่าก็ใส่หลายค่ะ
นี่แหละครับเครื่องครับพี่น้องครับก็มีหอมแดง เนาะ หอมแดงมะเขือเทศข่ามะขามเปียกแล้วก็พริกนะครับแล้วก็หอมเนาะ
พริกนี่ใส่พริกแห้งเด้
พริก
ต้มซั่ว
คือบ่ใส่พริกสด
ใส่พริกสดไม่ได้
มันบ่เป็นต้มซั่วบ่
เวลาเราใส่พริกแห้งแม่นบ่ แล้วมันจะแดงแดงอะ น้ำมันจะสีแดงแดง
คล้ายๆน้ำต้มยำนี่บ่
แม่น แล้วมันจะเป็น ทั้งน้ำบักเขือเทศแหน่ น้ำบักขามแหน่ น้ำบักพริกแห้งแหน่
โอ้ มันก็สิเป็นตาสดว่าเนาะ
แม่น
แต่แจ่วเราก็สิตำอยู่
มื้อนี้ตำ ตำแจ่วพริกขั่วค่ะ แจ่วส้ม
แจ่วส้ม โอ้เป็นตาจี๊ดจ๊าดแท้นี่หึ
ใส่หลายหลายเลยค่ะ
เป็นตา อู้ยพี่น้องเอ้ยนะครับเบิ่งแต่เครื่องแล้วก็สิ
เครื่องหลายหลายค่ะพี่น้อง เราบ่แพงเครื่องอาหารเรามันก็แซ่บค่ะ
อืม ครับ
คันเราแพงเครื่องกับข้าวก็สิบ่แซ่บ มันจะมีกลิ่นคาว
นี่
หักบักพริกหักครึ่งเลยค่ะ
หักครึ่งเลยบ่
แม่น รู้บ่ผู้ใดพาเฮ็ดกิน
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่
อืมพ่อกับแม่
เหมือนเดิม
พ่อกับแม่พาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นพากินเพิ่นก็ไปเรียนกับพ่อกับแม่เพิ่นอีกเดะเออคือมันเป็นการสั่งสอนลูกเต้าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินคนเอานำก็จั่งสิเป็นเดะคันคนบ่เอานำก็คือบ่เป็นเฮ็ดแนวกินบ่เป็น
คน <laughs> คนบ่อั่นบ่เอาเวียกเอางานก็คือเก่าล่ะพ่อแม่บอกปานใดก็บ่เอา
คนเฮ็ด คนเฮ็ดแนวกินเป็นเขาว่ามีเสน่ห์ปลายจวก
จะวักจะวัก
เออจะวัก
ใส่ใส่หอมแดงอีก
ใส่หอมแดงอีกติ
แม่น
หอมแดงเฮาก็เป็นหอมแดงทางศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
รู้ได้จั่งใด
เอาทางพุ่นเพิ่นปลูกปลูกหอมหลายเดะ
โอ๊ยเพิ่นเอามาขายบ้านเรานี่แหม
อะไรหอม
ก็เป็นหอมแดงบ้านเรานั่นตั่ว
หอมศรีสะเกษเด้อหอมศรีสะเกษบ่ได้ยินติ
บ่แล้ว
แต่ว่าเอาอยู่แถวบ้านๆนี่ <laughs> บ้านหงทอง โอ้เบิ่งเครื่องครับพี่น้องครับเนี่ย
ได้แล้ว เดี๋ยวจะเอาเครื่องค่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเครื่องนี่จะมีพริกแห้งหอมแดง
อืม
แล้วก็มะเขือเทศแล้วก็ข่าตะไคร้แล้วก็บักขามเปียกค่ะพี่น้องเนี่ยบักขามเปียก
ครับ ขามเปียกครับบ่แม่นบักขามแห้ง
ค่ะ เอาลงเลย
โอ้
เครื่องลงแล้วเราก็เอาเกลือใส่ค่ะพี่น้อง
เบิ่งเครื่อง เบิ่งแต่เครื่องนี่ก็เด็ดพอแห้งเลยพี่น้อง
ต้มซั่ว
ต้มซั่วเขาเอิ้นต้มซั่วนี่กินกับแจ่ว
เกลือใส่ลงไป
แจ่วกินกับต้มไก่มีแจ่วต่างหากบ่
แม่นค่ะแจ่วส้มค่ะ
อืมแจ่วส้มครับพี่น้องครับเห็นบ่พริกสด
พริกสด
เราเตรียมไว้แล้วนะครับกี้ติ
จี้แล้วค่ะ
โอ้คือตำแจ่วกีเนาะ
แม่น
พริกกีครับพี่น้องครับพริกกีถ้ากี้พริกแล้วมันสิหอม
หอมแล้วก็ตำใส่กระเทียม
อืมมันสิหอม
บีบบักนาวใส่มันก็หอมค่ะแล้วก็เอาหอมหอมผักชีน่ะที่ไปเก็บมานั่นน่ะมาโรยหน้า
เออ ครับ
มาคนเข้ากันค่ะพี่น้องมันก็แซ่บ
แห้งสิหอมคักมันเถาะ
จ้ะ
โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำไปเนาะ
ข้าวเหนียวหั่นเซาร้อนแล้วค่ะ
หึ
นึ่งแต่ดึก
นึ่งแต่ตีสี่พู้นเนาะข้าว
นึ่งแต่ดึก
ต้มไก่
จ้ะตำกระเทียมตำพริก
อืม
เคยบอกไปแล้วสูตรนี้น่ะ
บ่
เอฟ ซี จำได้
อืมโอ้แต่พริกแพงหลายเด้อพี่น้องช่วงนี้
ค่ะ
สิบอกเลยโดยเฉพาะพริกแดงที่เรากี้เมื่อกี้เนี่ยพริกขี้หนูบ่
พริกอันนั้น
เม็ดละบาทพู้นเดะ
เขาเอิ้นว่าพริกอิหยังก่อนเนาะ
ธรรมดาเดะ ตอนนี้พ่อเรากำลังปลูกใหญ่มันทันขาย
พริกซุปเปอร์ฮอต
พริกซุปเปอร์ฮอตนี่บักบักนาวไปบิดมาเมื่อกี้ครับที่สวนเฮานี่แหละ
ไปเก็บกับว่านี่ไปบิดเพิ่นก็บ่เข้าใจเลย
ไปเก็บมาไปเด็ดมา
เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บอกว่าใส่ภาษาไทยให้แหน่ภาษากลางให้แหน่
อ๋อนี่เราก็ตำพริกเผานะฮะพริกเผาตำพริกเผาใส่กระเทียมตำพริกเผาใส่กระเทียมนะครับ โอ้ท้องก็ฮ้องออกๆ
หิวข้าว หม้อก็บ่เดือดจักเทื่อ ค่ะ ได้แล้วค่ะพี่
ใส่แล้วบ่
ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาจักหน่อยแสงแดดออกมาแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าได้อยู่สวนหนาวขนาดนี้ โอ้ย น้ำอะเจาะน้ำอะเจาะ
ใส่บักนาวค่ะ
ใส่บักนาวบาดนี้ อืม
ใส่อีกเปียงหนึ่ง
หือ
มันจะสมพอดี
ติ
แม่น ใส่ประมาณสองเปียง
อืม
เสร็จแล้ว ไม่ต้องชิมค่ะ
หือ
สูตรนี้ตายตัว
ตายตัวบ่
ไม่ต้องชิม
ใส่หอมบ่นี่
ใส่ค่ะ
ใส่หอมใส่หอมใส่หอม นี่ครับ หอมบัว
หอม โอ้ย
ผัก
ผักชี
ผักชีบ่ มันมีหลายผักชีเนาะ
หอมบัวก็เป็นต้นนั่นตัว
ผักชีไทย ผักชีไทยนะครับ มีผักชีฝรั่งพร้อมดิแล้วผักชีนั่นเด้ซั่นต้นสวย
กับผักชี
ๆผักชีเฉยๆ
เพิ่นก็เอิ้นผักชีหมดน่ะ จักสิว่าจั่งใด
โอ้ พี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวจ้ำแม่จ้ำแม่ <laughs> เฮ้ย น้ำลายไหลเลยเห็นแก้วซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เห็นแก้วซื่อก็หิวแล้ว
อ้าวเดือดแล้ว
เดือดแล้วค่ะ
ใส่ไก่บ่บาดนี้
น้ำเดือดแล้วใส่ไก่ค่ะ
ใส่ไก่ลงไป บอกเลยไก่เฮานี่ชิ้นใหญ่ซะเหลือเกิน
ตัวใหญ่อันนี้ก็บ่ตัดเด้ปีกอันนี้
อืม ไว้แห่นบ่
แม่น
ไว้แห่น อืม
น้ำเดือดได้ที่เครื่องออกนะคะ
ไก่บ้านขนานแท้ครับพี่น้องครับ อืม
ที่แรกว่าจะเฮ็ดอ่อมบ่อยากอ่อม
อืม เอามากินดูแล้ว
ก็เลยต้มซั่ว
ต้มซั่วบ่
มื้อใดก็มีแต่อ่อมเนาะ
พี่น้องเพิ่นแบบอยากเบิ่งสูตรอ่อม
สูตรอ่อมก็
สูตรอ่อมก็คือสูตรทั่วไป
ทุกอ่อมคือกัน
นะครับเพียงแต่ว่า จังได๋ล่ะ เฮา เปลี่ยนแค่วัตถุดิบแม่นบ่
แม่นค่ะ เปลี่ยนแต่ว่าเราสิอ่อมหยังเท่านั้นล่ะ ปรุง ใส่น้ำปลาค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ผงชูรส
ผงชูรสอีกแล้ว
ผงนัว <laughs> ก็ต้มอีกจักหน่อยเดี๋ยวก็สุกค่ะ แล้วก็เอาหอมลงแค่นั้นล่ะ ชิมก่อน อืม โอเค โอเค รอ รอสุกจักหน่อยค่ะ
สุกแล้วไป
สุกแล้วค่ะ ใส่หอม ใส่หอม
เอาใส่หอมครับพี่น้องใส่หอม โอ้ควนไฟ
สุกแล้ว อร่อยดี อ่ะ ตักบัดนี้
ตักใส่ถ้วยตัวบัดนี้กินครับกิน ต้มสามชั่วโมง
โอ้ย ปานนั้น
โอ้หอม
หอมบ่ หอมมากๆเลย
อืม
ตักน้ำไปสด
อื้อหือควัน ควันควันควัน
ขาใหญ่ๆ
ปีกปีกปีก
ปีกเอาแล้ว ไป ไหนละค่ะ
ไปกินครับบัดนี้ เจ้า
อันนี้ต้มเองเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ได้แล้วค่ะ มากินน้ำกันค่ะพี่น้องค่ะ
มามาครับบัดนี้หิวข้าวแล้วตาลาย
หิวข้าว <laughs> จำแก้วก่อนเลยบ่ โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ต้มไก่บ้านพี่น้องเอ้ย หมกกิน ให้เราซิมก่อนเราหิวข้าวแห้ง
แซ่บครับ พี่น้องเอ้ยคุณ
อืม ขาโต้ยนั่นน่ะ หิวน่ะ กินข้าวอยู่กลางสวนพริก
แล้วก็บักพริก
กินน้ำแน่ แซ่บบ่ <laughs> กินเป็นตาแซ่บเนาะ อืม อืม ฮ้อน อืม กินเป็นตาแซ่บแท้
มาพี่น้องมา
กินน้ำแน่ โอ้ย ข้าวเหนียว กล่องบักใหญ่
ไก่เนื้อแน่นดี อืม
ว้าว ลำแตะแตะ แจ่มแก้ว
อืม เข้ากันคัก อืม ฉีกเลยนี่
อืม ว่าจะเอาจานมาห้องเนาะ อืม อุ้ยแซ่บอ่ะ อืม ไม่เอาจานมาห้อง
โอ้มีแห้ง มีแห้งมีแห้ง
ต้มซั่วไก่
กระดูกอ่อนมัน อืม กินข้าวก็ถอยหลังมา
หืม
โอ้ย
แบบ
ตัวใส่ยังไงมันคือแซ่บแท้น้ำ
ปรุงธรรมดา
บ่ได้ใส่ใบม่อนเนาะ บ่ได้ปลูกไว้
ใบม่อนกับบ้านเนี่ย
อืม ใบม่อนนั่นล่ะคนไทยเอิ้นใบม่อน คนอีสานเราเอิ้นใบม่อน <coughs> หืม ขา
นี่ปีกมันนะ อืม แซ่บเด้อพี่น้อง สิ <laughs> มันฮ้อน ฮ้อนบ่ โอ้ยตอนใหญ่ๆ สีเลยพี่น้องฮ้อนๆ
ฮ้อนบ่
เฮ้ย
กินน้ำเนี่ย ตอนนี้พี่น้อง โอ้
อืม สมหิวบ่
หืม
สมหิวบ่
สม กินหอมก่อน
จักหน่อยเราก็เลี้ยงเองไก่นั่นบ่ต้องได้ซื้อตลาด
ไก่หยัง
ไก่บ้าน ตอนนี้กำลังเฮ็ดรกไก่ คอกไก่ซิลกี้ เอ้ย นี่ค่ะ อืมบ่มักเดียว
No.
ท้องฮ้องหิวข้าวแห้งแล้ว
โอ้ <coughs> ยังก็บ่สู้ต้มไก่แล้วติ
อืม
สมพอไปหากันต้มไก่สู่กินแหน่เด้อติ
อืม
มันแซ่บ คำใหญ่ๆโลด
โอ้ยสดร้อนๆ
อืออือ
สดร้อนๆมีแฮงยาว
ต้มซั่วไก่บ่ติอืม
ต้มซั่วไก่บ้าน
มันสิ รสชาติมันสิ แซ่บกว่ากันเด้อพี่น้อง มันสิเป็นอิหยังล่ะ กิจัด
ต้มมีหลายแบบเด้ต้มไก่
อืม
เอานี่เจ้าแหนโลดนี่ อืม
ว่าแหนเลย
เป็นจะไปตักอีกแค่นี้
อืม มันแซ่บหม้องแทะเล็มน่ะ โอ้ใส่ใส่ใส่ ซื้อไก่อยู่ตลาด เขาก็คั่วให้อย่างดี เครื่องในก็เหลือ เนาะ
อืม เอาบ่
เอาหยัง
เครื่องในมัน
เอาตัว มันบ่อิ่ม
ไปตักอีกก่อนพี่น้อง ถ้วยที่สองเด้อพี่น้องมื้อนี้
นี่เด็กน้อยอย่ากิน
ผู้ใหญ่นั่นอย่ากินมันหนามึน
ไก่ไก่อ่ะ หนามันมึน
บ่กินดอกบ่มัก
อืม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 
ฮ้อนว่ะ ฮ้อนเด้อข้างหม้อไว้เตาพุ่น
โอ้โห
สดฮ้อนๆ ฮ้อนเด้อ
อืม
นี่ไง
ก่อน
ทั้งต้มโดนทั้งแซ่บ
น้ำมันออก
เครื่องก็ออก
อืม
จกเขาจกข้างนี้น้ำแน่ อืม จกข้างเดียวเด้ มันสิลำเอียง
บ่ลำเอียงหรอก กินตับบำรุงตับ กินไตบำรุงไตอ่ะ กินหยังบำรุงอันนั้นเพิ่นว่า
อืม
นี่พ่อใหญ่นึงแล้วก็แย่งขึ้นมา
ว่าหยัง
แล้วหัวล้านนะ
อืม
ห่วย หัวล้านคือพ่อสิบ่ได้กินผมบ่ล่ะ
นั่นความเล่าล่ะ
กินหยังบำรุงอันนั้น
อืม
ผู้ใดอยากได้อันใด
มึงเนี่ย สิกินยอดวิวดอก สิกินยอดวิวดอกให้ได้ยอดวิวเพิ่ม
เนี่ย นี่ยอดผักกระเดาแล้ว เจ้าอยากสูงบ่
เป็นหยัง
กินขาหลายๆบำรุงขา
โอ้ มันก็สูงได้ล่ะ
หืม เล็บมือนาง
ตีนไก่
ตอนนี้เพิ่นเอิ้นตีนไก่
อืม
มันเอากระดูกออกแล้วเพิ่นเอิ้นเล็บมือวะ
อืม
จักจั่งใดคน
เรียกสุภาพ อิ่มนี่มัน
อิ่มคือกัน หืม แซ่บจนไม่อยากหยุด
อืม โอ้ ซดน้ำโกก
น้ำก็แซ่บครับ
นี่ อืม เป็นหยังคือบ่เอากระดูกออกซะก่อนถามแหน่
มันบ่แซ่บ
โอ้ย สิไปหยำมันเบิดเอาปานนั้น ไปใจเอาแต่กระดูก เอาแต่เนื้อมันกินซั่นตั่ว
ของแซ่บมันอยู่กระดูก
ห่วย แล้วถ้าก็หยำเบิดหั้นน่ะ
<laughs>
โอ้ เงือดไหล
หูบ่แคลเซียมมันอยู่ในกระดูกเด้อสอนลูกสอนหลาน เวลากินอะไรน่ะให้กัดแทะกระดูกด้วย อืมแคลเซียมมัน
โอ้ย ขี้ตั๋วเด็กน้อย
อืม ซ้ำกัน จะค่ำก็ได้พี่น้อง อืม
หั่นตับกินให้เบิด
อืม
เป็นตาแซ่บแท้เดี๋ยวนี้
ไม่อยากเศร้าไหม
นี่ ตับใส่ปากไหม
ตำซั่ว
ต้มซั่ว
โอ้ต้มซั่ว <laughs> ต้มซั่วไก่ แต่คนตำโอ้คนตคนต้มไม่ซั่วนะ <laughs>
แซ่บบ่
อิ่มละ <coughs> ขอบคุณเขาขอบคุณปลา ขอบคุณแม่ที่น่าฮัก ต้มไก่บ้านต้มซั่วไก่บ้านครับพี่น้องครับเมนูนี้
ค่ะ
ติดตามเมนูต่อไปว่าสิเป็นอิหยัง อย่าลืมปลาแห้งครับปลาแห้งปลาแห้งเขียดแห้งเด้อสั่งได้ครับ
มีปลาปลาแปบ แล้วก็ ปลาแปบแห้งเป็นพวงนะคะ แล้วก็ปลาขาววง
อืม
แล้วก็เขียดแห้ง ปลาเสื่อมแห้งหรือว่าปลาเนื้ออ่อนแห้งนั่นแหละค่ะ แล้วก็ปลารสแห้งค่ะพี่น้อง สนใจทักไลน์มาได้ เอ บี บี สองสี่ห้าเจ็ด เดี๋ยวจะลงไว้ให้อยู่คอมเมนต์นะคะ
ครับ
ปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนกะลาคุณผู้ชมไปก่อน ฝากเมนูนี้นำ คันคิดว่ามันแซ่บกะลองเฮ็ดกินเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ไปละค่ะ